iPhone สิบสาม Pro สี Graphite ใส่เคสแบบไหนถึงจะสวย สี่สองห้า มีคำตอบครับ
Vibing under the city lights. Wherever the wind go take us. If it's good, we make it contagious. Said we vibing, laying on black sand beaches, thinking of what life teaches. So
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม V สี่สองห้า Degree เลยครับผมมากันติดๆเลยนะครับ อันนี้ตัว iPhone 13 Pro สี Graphite นะครับ จริงๆอ่ะมันเป็นสีที่มันจะเหมือนกับปีที่แล้ว แต่จะบอกว่ามันเป็นสียอดนิยมหลายคนอาจจะชอบซื้อสีนี้ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนก็ตามนะครับ หาเคสใส่ยากไหม ผมว่ามันแล้วแต่ถ้าเกิดหาเคสใสอ่ะจริง ๆ มันอาจจะยากนิดนึงอ่าถ้าคุณไม่ติดว่าจะต้องเป็นเคสใสอ่ะคุณจะได้เปิดโลกของเคสกันกระแทกที่ปกติจะเน้นโทนสีดำตัวนี้จะใส่สวยมากๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทาง สี่สองห้า Degree ได้เตรียมเคสมาให้ดูด้วยกันกว่า สี่สิบ แบบครับผม ยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยฮะก่อนที่จะไปดูรีวิวกันนะครับ ใครนะครับยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตาม Channel ของ สี่สองห้า นะครับ ฝากกดให้ด้วยนะครับผมเราจะมีรีวิว drop test ของตัว iPhone สิบสาม ให้ดูกันด้วยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยกำลังอยากซื้อหรือว่ากำลังมองหาตัว iPhone สิบสาม นะครับ แนะนำกดไปเลย เราแนะนำเคส Accessory หรือว่า Gadget สำหรับ iPhone สิบสาม ให้ดูเพียบเลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ร้าน สี่สองห้า นะครับ เราจะแบ่งมาตรฐานเคสกันกระแทกออกเป็น สาม เลเวลด้วยกันนะครับผม โดยตัวไหนที่ได้กันกระแทกเลเวลหนึ่งนะครับ จะเหมาะกับตกหล่นเบาๆในชีวิตประจำวันครับ การกระแทกเลเวลสองนะครับได้มาตรฐานหนักบ้างเบาบ้างก็เอาอยู่ครับ แล้วก็เลเวลสามคือสุดยอดเคสกันกระแทกป้องกันได้ดีเอาอยู่แบบดีมากๆครับผม แล้วก็ถ้าใครนะครับดูคลิปนี้นะครับอยากได้เคสตัวไหนและไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะครับ สังเกตบริเวณขวาล่างของคลิปนะครับ เราจะใส่รหัสสินค้าไว้ให้ และสามารถเอาไปค้นหาที่เว็บ สี่สองห้า degree dot com ได้เลยครับผมสำหรับสี Graphite อะครับอย่างที่บอกไปนะครับ พวกเคสที่แบบน่าจะเหมาะจะเป็นพวกโทนดำเข้มๆนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวแรกนะครับ นี่อันนี้คือหนึ่งในสุดยอดเคสกันกระแทก Pelican Shield ครับผม เวลามันเป็นลายแบบอย่างเงี้ยลายคาร์บอนไฟเบอร์มันจะรับกับตัวกล้องค่อนข้างดีนะครับ มันจะเป็นสีโทนเข้มๆ มันได้ลุคสปอร์ตดูแบบแมนๆนิดนึงนะครับ เคสตัวเนี้ยจะเป็นแบบประกบหน้าหลังนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะแน่นหนาและมีความหนามาก การกระแทกร้านเราให้เลเวลสามนะครับ ปีที่แล้วไปโดนจากโดรน ระยะประมาณ หก เมตรนะครับ แล้วรอดมาได้ถึกถึกมากนะครับ แล้วได้ลุคแบบเข้มๆด้วย ตัวนี้ตอนซื้อเขาจะมีนี่มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นที่แบบติดเอาไปใช้สำหรับในส่วนของตัว เหน็บเอวเหน็บเอวนะครับ ถ้าใครชอบหรือว่าจะสามารถตั้งให้เป็นขาตั้งขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าอยากได้เข้มๆกันกระแทกเจ๋งๆ Pelican Shield ตัวนี้ตอบโจทย์นะหรือว่าถ้าเกิดรู้สึกเฮ้ยตัวนั้นมันดูหนาไปดูแน่นหนาไปนะ มันมีอีกตัวหนึ่งกับ Pelican ที่เขาทำมาคือรุ่น Ranger นะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนดำนะครับ เอาจริงๆนะ ตัวนี้มันคือสเปคเดียวกับ Case-Mate Tough Plus นะครับ มันคือรุ่นที่เคยไปโยนตกจากสะพานลอย ดังนั้นในเรื่องของการป้องกันของตัวเนี่ยคือแบบจะทำได้ดีนะฮะเรื่องไว้ใจแบบการป้องกันสบาย การกระแทกเราให้เลเวลสามเลยนะครับพอมันเป็น Graphite อ่ะ เคสเลเวลสามส่วนใหญ่มันจะทำโทนดำๆมืดๆอ่ะคุณจะแบบหามาใส่ match ค่อนข้างง่ายแล้วดูพอมันเป็นโทนดำเนี่ยกล้อง Graphite ไปด้วยกันง่ายๆนะครับและเคสตัวนี้จะเน้นที่ความเรียบนะครับหน้าตาจะเหมือนเป็นเคสธรรมดาดูดำๆเรียบๆแต่แบบแฝงด้วยมาตรฐานการกระแทกที่แบบดีมากนะครับข้างๆก็จะเป็นแบบทึบไปเลยเป็นดำๆแบบนี้นะครับอันนั้นถ้าใครอยากได้เคสเรียบๆกันกระแทกดีมากนะครับแนะนำ Pelican Ranger โหวันนี้เลเวลสามติดๆกันมาเลยนะฮะ Gear โฟร์ Denali นะครับตัวเนี้ยจริงๆมันคือสเปคเดียวกับตัว Battle C เมื่อปีที่แล้วนะครับหลายคนจะคุ้นนะครับจากคลิปที่เป็นแบบการโยนข้ามตึก ซึ่งคลิปแบบตัวนี้นี่คือแบบก็คือรุ่นนี้เลยนะครับมันเป็นสเปคเดียวกันเรื่องการป้องกันเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแต่นั้นมาตรฐานการกระแทกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเหมือนกันคือการกระแทกเลเวลสามของร้านเรานะครับ Denali ปีเนี่ยจริงๆอ่ะดีไซน์มันจะค่อนข้างต่างจาก Battle C นะคือดูอย่างด้านหน้าอย่างเงี้ยมันจะดูแบบรับกับส่วนโค้งของเครื่องมากขึ้นนะครับดูเป็นเคสแบบจับและกระชับมือเฮ้ยผมว่ามันสวยขึ้นนะมันสวยกว่าปีที่แล้วแล้วด้านหลังตรงเนี้ยก็จะเป็นลวดลายเป็น pattern ซึ่งมีข้อดีในเรื่องของหน้าตาที่มันดูสวยดูไม่เรียบเกินไปแต่ว่ามันจะจับกระชับมืออีกด้วยนะครับ Gear โฟร์จะเป็นเคสที่แบบจับแล้วค่อนข้างกระชับแล้วก็หน้าตาเนี่ย look มันก็จะเป็นโทนดำนะครับ match กับเลนส์กล้องได้ดีนะครับใครใช้ Graphite เนี่ยอันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีและกันกระแทกดีมากด้วยนะครับเสริมอีกนิดนึงนะ Gear โฟร์ผมชอบมันหนึ่งคือแบบตรงกล้องอ่ะมันใช้เป็นพลาสติกแล้วมีความเงาอ่ะแล้วเลนส์ Graphite มันจะเงาเงาอยู่แล้วอ่ะมันแอบรับกันดีนะ มันดูสวยอยู่อะผมว่าผมว่าดีเลยแล้วตรงนี้โทนส้มมันจับกันดีเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ Graphite ค่อนข้างสวยเลยตัวต่อไปจะเป็นซีรีส์ที่ใช้กับ MagSafe ของตัว Gear โฟร์ นะครับคือถ้าเกิดเราใช้เคส MagSafe แบบที่มันเป็นแบบเคสดำอ่ะด้านหลังเราจะดูไม่ออกมันเหมือนเป็นเคสเรียบๆนะครับแล้วมันจะแฝง MagSafe ไว้ข้างในอันนั้นถ้าใครไม่ชอบปุ่มวงตัวนี้พวกเคสทึบก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับตัวนี้คือ Brooklyn Snap นะครับตัวกันกระแทกเนี่ยจะเป็นรองอย่างตัว Denali ตะกี้สำหรับร้านเราตัวนี้ให้เลเวลสองนะครับใช้พวก ดี สาม โอ อยู่ยังถือว่าป้องกันได้ดีอยู่นะครับ look มันจะดูแบบเรียบขึ้นนะครับดูแบบ low profile นะครับและกันกระแทกดีแล้วก็ทรงเนี่ยซีรีส์ Gear โฟร์รอบนี้เขาทำมาคล้ายๆกันคือแบบส่วนโค้งจะรับกับเครื่องค่อนข้างสวยเลยแบบใส่ใส่แล้วจับแบบกระชับนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบสวยหน้าตาดีนะครับแล้วก็รองรับ MagSafe ด้วย ตัวต่อมานะครับเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับซีรีส์นี้เขาชื่อว่า Vancouver Snap นะครับผมหน้าตาดูเผินๆเหมือนเคสปกติใช่ปะแต่จริงๆอ่ะเขาดีไซน์เป็นเคส gaming ผมให้ดูข้างในก่อนนะครับเขาใช้ ดี สาม โอ แหละดังนั้นตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองนะครับช่วยป้องกันได้ดีแล้วก็มี MagSafe ให้ด้วยนะครับซ่อนอยู่ข้างใน พอเราใส่อ่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีในส่วนของตัวลวดลายใช่ปะที่เหมือนตกแต่ง แต่ความจริงตัวนี้คือเคส gaming นะครับ เวลาจับอย่างเงี้ยเขาจะให้เราถือแบบเล่นเกมแล้วจับกระชับมือมากขึ้น เฮ้ย ผมว่ามันตอบโจทย์นะ เพราะว่าเวลาเล่นเกมท่าเนี่ย เอ่อที่เราอยากได้อย่างหนึ่งคือจับแล้วให้มันแบบพอดีมือไม่หลุดมือไม่ลื่นอะไรเงี้ย อันนั้น grip ตรงนี้ช่วยให้เราจับกระชับขึ้น แล้วก็ถ้าสังเกตตรงนี้จะมีเส้นอยู่ เส้นข้างๆซ้ายขวา ระบายความร้อน เออระบายความร้อนตัวเครื่องด้วย แล้วแบบหน้าตามันไม่ต้องแบบทำรูอะไรใหญ่ๆให้มันดูเยอะ ดูเป็นเคสธรรมดา แต่ว่าเวลาเล่นเกมอ่ะตอบโจทย์เรื่องจับแล้วก็เรื่องระบายความร้อนแล้วก็สวยด้วย สีอ่ะมันเป็นโทนดำรุ่นนี้เล่นเป็นโทนสีฟ้า ซึ่งจริงๆอ่ะโทนรวมก็ยัง match กับตัวเลนส์กล้องของตัว Graphite ได้ดีใส่และสวย แล้วก็ได้เรื่อง gaming ด้วยนะครับ มี MagSafe ครับผม แบรนด์หนึ่งที่คนจะหาไปใส่ Graphite คือแบรนด์ UAG นะครับ เพราะว่าหน้าตามันดุอยู่แล้ว แล้วเราต้องการความสปอร์ตอะไรพวกเนี้ย รุ่นที่แบบยอดนิยมก็จะเป็น UAG Monarch อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย มันจะใส่รับกันได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ยเออเข้าคู่กันนะครับ ใครอยากได้ลุคสปอร์ตดุๆนะครับ ตัว Monarch จะตอบโจทย์ คือ Graphite อ่ะถึงมันจะโผล่มาแค่เลนส์อ่ะแต่ผมจะบอกว่ามันจะมีความเงาความหรูอยู่นะ คือการที่คุณใส่ Monarch อ่ะวัสดุของเขาอ่ะสีและโทนสีและตัววัสดุมันจะดีกว่ารุ่นอื่นๆ ถ้าคุณจะใส่ให้มันแบบดูหรูดูแพงสุดในซีรีส์ของ UAG คุณใส่ Monarch แล้วคุณดูสิ ดูจากที่เห็นในกล้องอย่างนี้เลยก็ได้ว่าแบบ ลุคมันดูพรีเมียมอ่ะมันสังเกตได้เลย พอกล้องมันรับกับตัวนี้แล้วมันสวยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ test มาหลายครั้งนะครับ แล้วก็รอบล่าสุดเราไปโยนลงพื้นหินนะครับ ระยะความสูงเกิน สาม เมตร สี่ เมตรขึ้นไปประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นร้านเราให้กันกระแทกเลเวลสามครับ ตัวต่อมานะครับเป็นรุ่นกลางของ UAG นะครับ รุ่นคลาสสิกและ UAG Plasma นะครับ จริงๆก็สีที่ใส่ได้ก็เป็นตัวสีใสนะครับ มันมารับกันมันก็จะเป็นโทนแบบใสมารับโชว์เครื่องสี Graphite ตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นแต่เหมือนแบบจะทำโทนให้มันดูเทาขึ้น แต่ก็โทนหลัก UAG อ่ะจะเป็นขอบสีดำอยู่แล้วมันรับกับ Graphite ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ ได้ลุค UAG หน้าตาชัดๆ แต่จริงๆอ่ะพลาสมาจะมีอีกสีที่จริงๆน่าจะใส่กับ Graphite ได้แบบค่อนข้างเข้ากว่านะครับ ของ UAG เขาเรียกสีนี้ว่าสี Ash นะครับ คือจริงๆมันก็จะเหมือนแบบสีขี้เถ้าอ่ะ สีแบบดำแบบโทนดำนะครับ โทนชาหน่อยประมาณนี้ เฮ้ยผมว่าคนใช้ Graphite อ่ะอยากได้ feel ประมาณนี้ ผมเนี่ยเชียร์นะ เคสใสอ่ะจะไม่ใช่ในบรรดาสี iPhone อ่ะ สี Graphite จะไม่ใช่ตัวที่ใส่เคสใสสวย คือใส่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นทองหรือสีฟ้าอะไรพวกนี้จะสวยกว่า แต่ถ้าคุณจะหาเคสใสอ่ะ พยายามหาใสที่มีโทนติดดำแล้วจะสวยเนี่ยดูสิ เฮ้ย feel มันเปลี่ยนเลยนะ มันดูแบบเฮ้ยเข้มอะอะไรเงี้ย Plasma feeling ได้นะครับ ลองดูแบบนี้สี Ash ผมว่าไปกันได้ รับกับเลนส์กล้องดีอยู่สวยฮะ ไปดูกันต่อ UAG Prio นะครับ ผมเอาเป็นตัวขอบดำมาให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมว่ามันรับกันได้ค่อนข้างดี คือเวลาเจอขอบสีแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นสีจริงๆหรอกของตัว Graphite นะครับ รุ่นนี้จะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าพอเป็นโทนขอบที่เข้มอ่ะมันเอาจับมารับกับตัวสีข้างหลังนะครับ มันก็จะได้ลุคแบบเข้มๆดำๆเนาะซึ่งมันจะค่อนข้างแบบแตกต่างกับพวกที่เป็นขอบใส มันจะได้ feeling อีกแบบหนึ่งผมว่าสวยนะ ถ้าดู Prio แนะนำให้ลองแบบดูตัวที่เป็นขอบดำเข้มๆอย่างนี้ ค่อนข้างดูดีนะครับ แล้วก็รับกับตัวเลนส์กล้องออกมาค่อนข้างดี ตัวนี้กันกระแทกเลเวลสอง ซีรีส์ต่อไปนะครับจะเป็นตัวยอดนิยมตัวหนึ่งของ UAG คือ Civilian นะครับที่เป็นแบบดูหน้าตาเรียบๆขึ้นนะครับ Civilian นะครับจริงๆอ่ะเขามีการเล่นขอบเป็นสีส้มนะครับแล้วโทนมันเป็นดำซึ่งมันจะไปกับตัวสีดำได้ดีอยู่แล้วเดี๋ยวใส่ให้ดู เฮ้ยได้อะคือแบบโทนดำเข้มๆจริงๆเคสดำอ่ะน่าจะใส่ได้เกือบทุกตัวและน่าจะสวยด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ดีไซน์อย่างตัวเนี้ยคุณก็ได้ลุคแบบ UAG ที่แบบเป็นการเล่นลวดลายที่แบบมีการตัดขอบเลยพวกเนี้ยที่ว่าสวยแล้วก็รับกับตัวเลนส์กล้องได้ค่อนข้างดีอีกฝั่งหนึ่งก็มีขอบส้มเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเรียบ UAG กันกระแทกเลเวลสองฮะมีอีกสีหนึ่งที่ผมคิดว่าจริงๆน่าใส่ได้คือสี silver นะครับมาลองใส่ดูเพราะว่าโทนตรงกล้องจริงๆตอนมันออกมามันไม่ใช่ดำสนิทไงมันจะเป็นโทนเงาๆเฮ้ยสวยอยู่ เฮ้ยผมว่าดูดีอ่ะแบบตัวนี้คือมันได้อีกลุคอ่ะ ผมว่าสีดำนะมันจะได้ feel มันประมาณแบบ UAG มาตรฐานอะคือสีดำไปเลยแต่ตัวนี้ผมว่ามันได้อีก feeling หนึ่งนะคือเป็น UAG แต่มันเหมือนแบบเหมือนอารมณ์เห็น iPhone ในสี Sierra Blue นึกออกปะเป็นโทนสีที่ไม่ได้คุ้นตากับ UAG ทั่วไปแต่ว่ายังได้ความเป็น UAG ถ้าใครอ่ะเบื่อกับเคสโทนดำอ่ะลองเล่นโทนสีเทา UAG ดูไปกับ Graphite ได้ดีอันนี้สวยตัวต่อไปนะครับเป็นซีรีส์คลาสสิกเหมือนกันคือ Pathfinder นี่ก็ลุค UAG อ่ะผมลองสีเทามาให้ดูนะผมว่าใส่ได้ โทนดำกับเทาเนี่ยใส่ไปด้วยกันได้ ได้ match กันอ่ะมันโอเคเลยอะแล้วตัวนี้เล่นตัดขอบโทนดำอยู่แล้วมันก็จะดูเข้มๆนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคดูคลาสสิกสไตล์ UAG กันกระแทกเลเวลสองครับผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมว่าใส่ได้เหมือนกันคือโทนสีเขียวนะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะฮะ ได้ได้คือจริงๆเป็นหาอะไรที่มันเข้าคู่กับโทนสีดำแต่ว่าเราดูนิดนึง Graphite อ่ะตัวเลนส์กล้องอ่ะมันจะเป็นแบบดำเงานะมันมีความเทามีความ silver นิดนึงด้วยอ่ะอันนั้นพยายามหาโทนสีที่แบบ คุมโทนมาให้มันเข้าใกล้กันอย่างตัวอย่างเนี้ยสีเขียวที่เป็นโทนแบบ เข้มๆหน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้แต่ถ้ามันเขียวจ๋าอะไรผมว่ามันน่าจะไม่ได้นะต้องโทนประมาณเนี้ยมีความแบบขุ่นๆนิดนึง look บน feel แบบ บึกบึนอ่ะถึกๆนึกออกไหมถึกๆ จริงๆอ่ะพวก iPhone สี Graphite อ่ะข้างหลังมันสวยมากเลยนะเวลาดูเปรยๆแต่ว่าใส่เคสส่วนใหญ่จะไม่เห็นใส่เคสใสมันก็จะไม่ออกเพราะเฉดมันเข้มนะครับคุณมีตัวเลือกหนึ่งถ้าคุณชอบสีนี้ก็คือใส่เป็น bumper ไปเลยซึ่ง bumper กันกระแทกที่ดีก็คือ Rhino Shield นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนี่ถ้าคุณชอบสีด้านหลังอ่ะเหมือนแบบไปเห็นที่ช็อป Apple แล้วคุณถูกใจและอยากจะเห็นมันตลอดไปอ่ะคุณใส่ bumper แล้วคุณจะเห็นเต็มๆไปหาฟิล์มหลังมาปิดกันรอยก็ได้แต่เอาจริงๆนะ หลังๆรอยมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะ ถ้าคุณใช้แบบระวังอ่ะเพราะว่า Apple มันใช้วัสดุค่อนข้างดีมากแล้ว คุณใส่อย่างเงี้ยเน้น safe แบบตกหล่นป้องกันนะครับ ตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองนะครับ แล้วหาโทนสีขอบเข้มๆ Rhino Shield มีขอบ bumper ให้หลายสี โทนพื้นฐานก็สีดำเนี่ยแหละใส่เข้ากันได้ดี แล้วคุณจะได้แบบนั่งดูความสวยของมันทุกวันนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ Rhino Shield ตัวนี้คือรุ่น mod คือใช้เป็น bumper หรือว่าสวมหลังก็ได้ คุณก็เอาแผ่นใสมาติดแทนขอบตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบเคสสวมหลังก็ได้เหมือนกันอ้อจะบอกว่าไอ้เนี่ยคือเขาให้มาด้วยกันในกล่องเลยนะ มันเหมือน two in one อ่ะคือเราเลือกได้เลยว่า bumper หรือว่าสวมหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีอื่นขอถอดก่อน สีเนี้ยน่าจะใส่ได้สีเขียว โทนแบบเข้มๆนิดนึงอ่ะมันจะกลับด้านกับ iPhone สีอื่นๆหมดเลยนะ เพราะตัวอื่นมันจะเป็นโทนสีอ่อนๆ เฮ้ยตรงนี้ผมว่าดีอยู่ ได้อยู่แบบโทนให้มันแบบเข้มๆ แล้วก็รับกับสีนะครับ เล่นอย่างเงี้ยสนุกก็คือเราหาแบบโทนสีที่แบบจับคู่กันได้นะครับ และจริงๆอ่ะของ Rhino Shield อ่ะพวกปุ่มด้านข้างตรงเนี้ยคุณไป mix and match ได้อีกนะ ไปปรับสีได้และแต่งสีได้ ริมตัวเนี้ยก็สามารถซื้อไปเปลี่ยนได้ แบรนด์นี้upsell เก่งบอกเลย เขามีให้เลือกแบบเยอะแยะเอาไปแต่งต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองสีต่อไปให้ดู ผมว่าสีหนึ่งที่น่าจะใส่ได้คือสีแดงนะครับดำกับแดงเป็นคู่ที่ปกติมันแบบมันเป็นสัญลักษณ์แบบสปอร์ตอะเนาะ มันดูลุคสปอร์ตนิดนึง นี่มันก็จะได้ แล้วคุณอาจจะไปแต่งอีกหน่อยก็ได้ว่าแบบไปปุ่มเนี่ยไปทำสีอื่นนะ เราไปทำแบบสีอย่างอื่นที่แบบคุณชอบอะไรเงี้ย เปลี่ยนริมให้แบบ feeling มันต่าง แต่ว่าเป็นคู่สีที่แบบมันจะแบบแตกต่างกัน แต่ว่าจริงๆก็ถือว่าสวยและใส่ได้อยู่นะครับ แล้วก็อันต่อไปคือซีรีส์สวมหลังของ Rhino Shield นะครับ ตัวนี้คือ Solid Suit นะครับเอ่อ Solid Suit จริงๆ ตามความเห็นเราเราว่ากันกระแทกดีกว่า Rhino Shield Mod ตัวเลขเขาไม่ได้ให้ต่างกันเท่าไหร่ แต่จากที่เคย test อะ Solid Suit เคยไป test จากชั้น สอง ของบ้านเดี่ยวมาแล้วรอด
หนึ่ง
มันก็เลยได้รับเกียรติให้อยู่ในการกระแทกเลเวลสามเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการกระแทกเลเวลสามที่แบบขนาดไม่ค่อยหนา ลองเทียบแบบ Gear โฟร์ หรือ Pelican หรือ UAG ตัวนี้จริงๆ ค่อนข้างจะบางสุดนะ และหน้าตามันดูเป็นเคสธรรมดาสุดด้วยนะครับ แต่กันกระแทกได้ดี ใครอยากได้หน้าตาแบบเรียบๆนะครับ และกันกระแทกดีเนี่ย Rhino Shield Solid Suit จะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ลุคตัวสีโทนอะไรมันไปด้วยกันกับเลนส์กล้องได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าสวย ซึ่งในซีรีส์ของ Solid Suit นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่มีขอบริมมาให้เปลี่ยนแล้วเนาะ มันเป็นเคสสวมหลังนะครับ แต่เราไปแต่งปุ่มพวกเนี้ยสองข้างตรงนี้ได้นะอีกแบบหนึ่งที่คุณเล่นได้ก็คือเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้นะครับ มันก็จะได้ลุคเหมือนแบบ feeling สปอร์ตเลยนี่ใส่ได้ หลายคนชอบแบบนี้แหละ คือถ้าไม่เป็นดำเรียบๆก็จะเป็นแนวคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนที่เราใส่ Pelican ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Rhino Shield Solid Suit ที่จริงๆอ่ะก็เข้า แล้วก็ใส่ได้แล้วยังสวยด้วย ผู้ชายหลายคนจะชอบลายแบบนี้นะฮะ ตัวต่อไปนะครับ จริงๆจะเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของลุคสปอร์ตอยู่แล้ว หลายคนจะรู้จักคือ Element Special Ops นะครับผม ซีรีส์ตัวเนี้ยโทนการออกแบบเขาเน้นแบบลุคการตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับ จริงๆก็เป็นตัวหนึ่งที่ ใส่กับ Graphite ได้สวย รุ่นนี้ผมใส่ตัวโทนสีดำนะ สีดำผมว่าใส่เข้มไปเลย เวลาใส่ใสมันจะต้อง drop เราก็เลือกเข้มไปเลย เลือกโทนมาคุมตั้งแต่แรก แล้วเราเน้นการรับกับเลนส์กล้องอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆจะเห็นว่าทั้งดีไซน์ลวดลายเขาเนี่ยแบบพวกที่แบบดีไซน์ขึ้นมา มันจะให้ look โทนที่แบบดูสปอร์ตและมาตรฐานการกระแทกก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่ที่เลเวลสองนะครับ พวกนี้มันทำให้ grip และจับถนัดขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ look แบบ เท่ๆโฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์ได้ดี รุ่นเนี้ยมีนิดนึงนะครับ คือเขาไม่ได้ยกกันเลนส์กล้องไว้ให้บริเวณนี้ ซึ่งแบรนด์อื่นมักจะทำมา แต่เขาใช้วิธีว่าเอามุมตรงเนี้ยยกให้สูงนะครับ เพื่อมากันเลนส์กล้องแล้วเวลาเราแบบวางอย่างนี้ ก็จะแบบไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากจะ save เลนส์กล้องเป็นพิเศษก็หาพวกกระจกกันเลนส์กล้องมาติดเพิ่มเสริมเข้าไปละกัน จริงๆแบบเนี้ยใส่กับพวกแบบ Zealot หรือ Hi-Shield ที่เป็นวงแยกอะที่แบบแต่งสีเอามาแต่งต่อได้อีกด้วยก็น่าจะสวยอยู่นะครับ ชุดต่อไปจะให้ดูเคสของแบรนด์ Case-Mate นะครับ ซึ่งจริงๆ หลายคนอาจจะจำภาพแบบเฮ้ย glitter อะไรพวกนี้แต่จริงๆเขามีตัวเรียบๆด้วยนะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว Tough Black นะครับ มันคือ Tough Clear ที่เป็นสีดำนะครับ คือ Tough Clear จริงๆผมว่าใส่ได้นะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นให้เหมาะจริงๆผมว่าโทนดำเข้มๆแบบเนี้ยน่าจะดีนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะตะกี้เราเห็น Pelican Ranger ไปใช่ปะ look มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัว Tough Black เนี่ยขนาดมันจะบางกว่า แล้วก็การกระแทกได้ระดับต่ำกว่าอยู่ที่เลเวลสองนะครับ แต่คุณแลกมากับขนาดที่แบบถือจับกระชับมือประมาณนี้นะครับ และมาตรฐานยังไว้ใจได้ มันเป็น look ที่ดีนะ คือมันแบบมันเรียบอะแล้วมันจะรับกับไอในส่วนของตัวแบบเลนส์กล้องอะไรพวกนี้ออกไปดูค่อนข้างสวยนะครับ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะคุณจะใช้เคสกันกระแทกมันจะดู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 สปอร์ตแต่บางคนอยากได้อะไรที่มันดูเรียบ ๆ เนี่ย ผมว่ามีตัว Case-Mate อย่างเงี้ยหรือ Pelican Ranger หรือ Rhino Shield ที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวใส่ตัวหนึ่งให้ดูที่เป็นใสนะครับ คือถ้าเกิดเราใส่ในส่วนเคสใสอันนี้เป็น Case-Mate Tough Plus นะครับยอดนิยม คือจะบอกว่าแกไฟอ่ะจะไม่เหมือนกับไอ้ตรงสีที่เป็น Midnight ป่ะที่เป็นสีดำของตัวซีรีส์ สิบสาม คือแกไฟพื้นฐานมีความเงา อันนั้นพอคุณใส่กับใสอ่ะมันจะไม่ได้ขัดขนาดนั้น มันจะยังมีความเงาอยู่แต่สีมันจะแบบลดโทนเนาะเพราะมันเป็นสีโทนเข้ม แต่คุณจะเห็นเป็นโทนเทาๆแทน อันนึงอ่ะอยากแนะนำหลายคนอ่ะมักจะดู Tough Plus คู่กับ Tough Clear ที่เป็นการกระแทกเลเวลสองกับสามเนาะตัวหนึ่งบางกว่าตัวหนึ่งหนากว่าแล้วกันกระแทกดีกว่า ถ้าเป็นแกไฟอ่ะมีอันนึงที่ผมอยากให้ดูคือขอบ ขอบของตัว Case-Mate อ่ะถ้าเป็นรุ่น Tough Plus มันจะเงา คือตัวนั้นอ่ะถ้าเป็น Tough Clear มันจะเรียบแต่ว่าถ้าเป็น Tough Plus แบบนี้เงาแล้วดูสิ ขอบความเงาของแกไฟอ่ะมันจะสวยน่าจะเป็นแบบเคสใสที่ขอบมันจะเงาสุดแล้ว ส่วนตัวผมเชียร์ให้ลองแบบดู Tough Plus ดูเพราะขอบมันเงาแล้วสวยแล้วเชื่อว่าหลายๆคนจะชอบนะครับ ถ้าอยากจะได้เคสใสเนี่ยลองดูแบบนี้ เพราะสีดำอ่ะคุณจะดึงโทนสีออกมาได้ไม่มาก แต่การดึงความเงามันแบบเพิ่มความหรูอยู่แล้วผมว่าดูดีนะครับ แนะนำเป็น Tough Plus อ๋อตัวนี้กันกระแทกเลเวลสามนะครับ รุ่นตกสะพานลอยนะครับ จริงๆตัวเนี้ย glitter จะใส่ยาก แต่มีอยู่ตัวหนึ่งผมลองแล้วผมว่าใส่ได้นะครับ เฮ้ย Garage Marble ผมว่ามันเป็นซีรีส์ top ของ Case-Mate ที่เป็น glitter แต่มัน มันโหดจริงนะ คือผมใส่มานี่สีที่สี่แล้วอะผมว่ามันสวยทุกสี และหายากด้วยเพราะ glitter จริงๆโทนออกแบบอะมันจะมาใส่ให้แบบ match กับทุกสีแอบยาก แต่ผมว่ามันยืนพื้นมันเป็นทองที่มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ทอง glitter อะมันเป็นสีทองที่เป็นเกล็ดทองดังนั้นสีทองมันจะทองจริงมันเลยแบบ match กับสีเครื่องได้ง่ายมากและ iPhone อ่ะสีมันติดหรูนึกออกไหมสีมันจะมีความเงาอะไรพวกเนี้ยรับกับทองได้ดีแล้วตกแต่งหินอ่อนที่ยืนพื้นสีอ่อนอ่ะสวย ดูสิดูดูเองได้เลยฮะดูเองผมไม่พูดเยอะแล้วผมว่าสวยแบบ ถ้าถ้าอยากทำให้มันหรูอะเป็นสาวๆที่ใช้แกไฟผมรู้ว่าคุณมีอยู่นะครับแล้วคุณอยากได้ตกแต่งอะไรให้มันดูหรูอะพยายามฉีกขึ้นมาเล่น Garage Marble ผมว่าสวยกว่าพวก glitter ทั่วไปที่แบบโทนมันจะดู drop ดึงให้มันแบบแพงให้มันดูเจิดจ้าดูอลังการไปเลยนะครับและแน่นอนตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองนะครับ เฮ้ยได้อะชอบอะคือแบบจริงๆมันยากจริงๆนะที่แบบสีเข้มๆจะใส่ glitter สวยแต่แบบ Garage Marble ทำได้ครับทำได้เดี๋ยวลองดูตัวแบบ MagSafe บ้างนะครับเป็นซีรีส์ Garage Marble ที่แถม MagSafe มาให้นะครับนี่ feeling จะประมาณนี้นะครับสีทองจริงๆแบบใส่กับเข้มๆผมว่าสวยนะมันดูแบบ ดูฮารุฮารานะครับโดยเฉพาะตัวนี้ที่เขาทำ MagSafe เป็นแบบสีทองอะ ถ้าใครอยากได้แบบเวอร์วังนิดนึงมาแต่งแกไฟอ่ะเป็นสาวๆใช้ เชียร์ สวยสวยจริงนะครับ อีกอันนึงนะครับที่มันจะดูเด็กลงหน่อยคือ Superstar นะครับตัวนี้ก็จะเน้นดาวที่แบบตกแต่งแบบโดดเด่นนะฮะเฮ้ยผมว่า Case-Mate เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ดีนะปีที่แล้วอ่ะตอนเจอกับ Case-Mate แบบ มันจะมีแต่ละลายมันอาจจะเหมาะกับบางสีแต่ผมรู้สึกว่าซีรีส์ที่เขาออกปีเนี่ยพยายามคิดเผื่อสีของ iPhone หลายๆสีตั้งแต่ต้นเพราะตัว Superstar ก็ใส่มาถึงตรงเนี้ยก็ยังสวยนะครับแล้วแบบตัวพวกที่เขาตกแต่งเขาไม่ได้ลงลายน้อยนะคือไม่ได้ play safe อะแต่เหมือนแบบ น่าจะคิดมาส่วนตัวคิดว่าเขาคิดมาว่าให้เผื่อให้แบบใส่แกไฟใส่ทองใส่สีฟ้าอะไรพวกเนี้ยใส่ได้หมดเลยนะครับผมว่าสวยตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองเหมือนกันฮะผมอยากให้ดูนิดนึงนะ Case-Mate ซีรีส์อื่นๆนอกจากตัวทับพัดอะมันจะเป็นตัวยางและเคสใสส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยแกไฟเห็นปะเวลาแบบเป็นขอบด้านข้างที่เป็นยางอะคือมันก็เห็นสีแต่แบบมันแบบไม่ได้พิเศษผมว่าถ้าเอาแบบโชว์สีขอบด้านข้างอะไอ้ทับพัดตอบโจทย์คุณเอาความเงามาพอเดี๋ยวคุณชอบผมแบบแนะนำเลยถ้าเกิดจะเป็น glitter แบบมาเล่นน่ะมีตัวหนึ่งที่แบบพอทำได้คือตัว Sheer Crystal นะครับประมาณนี้ นี่ feeling มันก็จะเหมือนเป็นแบบตัวเม็ด glitter เล็กๆมาตกแต่งเล่นกับสีตัวเครื่องอีกทีนึงนะครับแล้วแบบโทนสีที่มันแบบดูเรียบเป็นโทนแบบขาวๆแบบเรียบๆอยู่แล้วเนี่ยก็รับกับเลนส์กล้องได้นะครับเป็นตัวเลือกที่สามารถเลือกไปแต่งได้ให้แกไฟของคุณเนี่ยดูสาวขึ้นดูหวานขึ้นนะครับกันกระแทกเลเวลสองครับผมแต่จากรอบที่แล้วครับแกไฟของรุ่น iPhone สิบสอง ครับมันจะมีเคสตัวหนึ่งได้รับความนิยมมาใส่กับสีนี้มากนะครับก็คือตัวนี้ Laut Crystal Next นะครับซึ่งจริงๆอ่ะตัวนี้เป็นโทนสีชาใช่ไหมแต่ความพิเศษอันนึงคือชิ้นข้างหลังอ่ะเขาไม่ได้ใช้พลาสติกเขาใช้ tempered glass นะครับซึ่งใส่แล้วมันจะเงาและสวยมากเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ประมาณนี้ฮะ คือแบบมันเงาในบรรดาพวกแบบเคสใสผมว่าถ้าเอาใส่แล้วรับกับสี Graphite แล้วแบบ feeling ในการมองอ่ะเห็นอะไรที่มันดูแบบเป็นสี Graphite อ่ะผมว่าตัวนี้นะครับ พูดตรงๆนะแบรนด์ก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้เชียร์มาทางนี้ถึกทักเอาเองอ่ะแต่แบบมันจริงนะดูดูสิดูความใสของมันสิแล้วแบบพอมันเป็นกระจกเนี่ยมันได้ความเงากับการสะท้อนอ่ะเวลาคุณใส่แล้วแบบคุณจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเงาและสวยงามนะครับแล้วมันรับกับเลนส์กล้องได้ค่อนข้างดีตัวนี้การกระแทกจะเป็นแบบเริ่มต้นเราให้อยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับมันจะสวยมันเป็นข้างหลังมันเป็นกระจกรอยนิ้วมือจะขึ้นง่ายนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าหน้าตาแบบนี้แล้วคุณชอบคุณจะขยันเช็ดพอที่คุณจะใช้ฮะแต่อันนี้สวยจริง ถ้าถ้าอยากรู้ว่ามันสะท้อนเงาแค่ไหนให้ดูนะเห็นตากล้องทั้งสองคนเลยนะ แล้วก็ตัวเล้าอ่ะจะมีตัวท็อปของการกระแทกของซีรีส์เขานะครับอันนี้คือ Crystal Matter สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตกมอเตอร์ไซค์นะครับ
โยน
ซึ่งตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะ เราไม่ได้แนะนำกับสีอื่นเพราะเราว่าโทนตัวนี้เขาทำเป็นโทนขุ่นแต่คุณใส่ได้นะจริงๆถ้าชอบก็ใส่ได้เพราะคุณจะได้ข้อดีเรื่อง slim อ่ะสีที่ใส่แล้วจะเข้ากับซีรีส์นี้สุดผมว่าสี Graphite นะครับเนี่ย รับกันสวยงามพอมันเป็นโทนเข้มอ่ะคุณใส่สีขุ่นอ่ะมันจะรับกันได้ดูดีอยู่แล้วเพราะต่อให้คุณใส่ใสอ่ะมันก็จะออกมาโทนแบบไม่ได้ต่างกันเยอะสีมันจะต้อง drop นะครับแล้วก็ขอบด้านข้างที่รับตัวนี้ทำดีนะเขามี grip อะไรพวกนี้ให้ด้วยเนี่ยดังนั้นการ look ของมันอ่ะจะใส่ Graphite ได้ค่อนข้างดีตัวนี้อย่างที่บอกว่าเรา test มาโหดดังนั้นอยู่ที่กันกระแทกเลเวลสามนะครับขนาดไม่หนามากด้วยนะครับเป็นตัวเลือกตัวท็อปของแบรนด์เราครับจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่หลายคนจะรู้จักคือเคส Air Jacket ที่จะเน้นความบางนะครับซึ่งตัวคลาสสิกเขาเป็นแบบใสแต่เราว่าถ้าเป็น Graphite นะลองใส่ตัวนี้ฮะ นี่ เฮ้ยคือแบบถ้าซื้อ Air Jacket ไม่เชียร์ให้ซื้อใสนะถ้าคุณใช้ Graphite นี่ Clear Back สวยไหมฮะแบบดีอะแล้วแบบมันบางอะ feeling คุณจะใช้ Air Jacket คุณซื้อที่ความบางอยู่แล้วแล้วพอ feeling บางอะคุณคงจะอยากได้โทนให้มันแบบคล้ายกับแบบตัวโทนของ Graphite จริงๆซึ่งผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับตัวนี้เน้นความบางอย่างเดียวไม่เน้นการกระแทกนะครับแต่ว่าเรื่องความสวยกับโทนสีตอบโจทย์ได้ดีเดี๋ยวมีอีกสีหนึ่งให้ดูด้วยตัวนี้คือสีตัว Smoke Matte ครับผมซึ่งจริงๆอ่ะโทนมันก็จะเป็นแบบโทนขุ่นละมันก็จะได้คนละ feeling กันนะครับ คือถ้าเป็นเคสใสตัวนั้นอ่ะโดยเฉพาะสีโทนอย่างนั้นอ่ะรอยนิ้วมือจะเห็นชัดมากนะครับแต่มันสวยแต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ชอบรอยนิ้วมือคือขี้เกียจเช็ดก็ดู Smoke Matte ไปก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ safe ในเรื่องของรอยนิ้วมือไปเหมือนกันบางไม่กันกระแทกตัวต่อไปนะครับจะเป็นโทนที่แบบเน้นในเรื่องของแบบลายอารมณ์แบบพวก Kevlar อะไรเงี้ยของเขาจะเป็น aramid fiber นะครับก็คือ Pitaka นั่นเองแบรนด์ที่เน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะซีรีส์เนี่ยจะเป็น Magnet Case Pro นะครับจะเป็นซีรีส์กันกระแทกเขานะครับ ตัวเนี้ยยังไม่มีในร้านเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะใส่โค้ดไว้ให้วางไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครมาดูตามหลังน่าจะแบบ search ขึ้นละนะครับก็จะแบบเป็นตัวที่กันกระแทกอยู่ที่เลเวลสองนะครับถือว่า safe ได้ขอบข้างค่อนข้างแข็งเลยนะฮะ สังเกตว่าตรงเนี้ย feeling อ่ะมันจะไม่เหมือนพวกลายคาร์บอนไฟเบอร์นะ เพราะมันเป็น aramid fiber แท้ดังนั้นทั้งสัมผัสทั้ง feeling อ่ะมันจะแบบได้ feel มากกว่า โดยเฉพาะโทนสีเนี่ยคุณดูว่ามันจะแบบมีอารมณ์ที่แบบแตกต่างกันนะครับ ถ้าคุณคือสายสปอร์ตที่แท้จริงอ่ะคุณควรจะลองเล่นแบบพวกนี้ พวก aramid fiber แล้วซีรีส์ปีที่แล้วอ่ะเขาทำแบบตรงมุมปูดๆ ปีเนี้ยมันดูเรียบขึ้น เฮ้ย คนที่ชอบแบบเคสเรียบๆจะชอบนะครับเพราะ feeling มันจะดูแบบธรรมดาไม่มีอะไรแต่ aramid fiber แท้ ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้ดีเลยอ๋อมีเรื่องหนึ่งครับ ตัวนี้ด้านในมี MagSafe มาให้ด้วยนะ ถือว่าเป็นเคสครบเครื่องตัวหนึ่งเลย กันกระแทก aramid fiber สวยสปอร์ต แล้วก็ MagSafe นะครับ ตัวต่อไปนะครับ หลายคนคงอยากให้ผมลองใส่ดูนะครับ จะเป็นเอาใจสาย street นะครับ Skinarma ครับผมตัวในรุ่นไทโตะนะครับ ก็ผมว่าน่าจะใส่และสวย อ่ะผมจะบอกนิดนึง เขามีตัวใสกับตัว black นะ ผมว่าถ้าเป็น Graphite ให้เลือกซีรีส์เป็นโทนเข้มน่าจะเข้ากัน เพราะว่าใสมันไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วแหละ มันน่าจะ match กันได้ดีกว่า ขอบข้างตรงนี้เขาจะเป็นโทนดำเหมือนกันด้วย ก็ใส่แล้วจะเป็นค่อนข้าง match กับธีม เฮ้ย สวย คือแบบยิ่งลายแบบ พอมันเป็นเคสลายที่เป็นโทนอย่างเงี้ยที่มันดุๆหน่อยอะเวลาเจอกับสีแบบเครื่องที่เป็นโทนเข้มลายมันชัดขึ้นนะ มันดูแล้วแบบมันจะดูแบบ feeling มันได้ มันดูดุขึ้นอะเหมือนที่ถ้าได้ไปดูแบบคลิปที่เราแบบใส่ตอน Sierra Blue อย่างเงี้ยคนละ feel เลยนะ แบบแตกต่างกันมากนะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าสวย ตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองนะครับ ดูดีอยู่ ดูดี ดูดี ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวทาคุซังนะครับ ซึ่งจะมี feel iridescent เหมือนกันผมใช้โทนแบบสีแบบ black เฮ้ยได้อะ feeling แบบเขาบอกแรงบันดาลใจเขาฮาราจูกุแบบเหมือนแบบ feeling ได้อะผมว่าดูดี ผมว่าสวยเลยสวยเลยแล้วแบบลายมันเข้มแล้วแบบรับกับกล้องอะโทนมืดๆหน่อยอะถ้าเกิดแบบหาอะไรฉูดฉาดมาเล่นในแกไฟผมว่าเข้านะครับ ตัวนี้กันกระแทกเลเวลสองเหมือนกัน เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว Prodigy Safety Flow นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว MagSafe ที่สีสันค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเราแนะนำจะเป็นสีนี้ตัวไหนนะครับ เราว่าตัวเนี้ยใส่กับแกรไฟน่าจะสวยนะ เดี๋ยวลองใส่ดู ดีอยู่ ดี คือแบบมันเป็นโทนแบบเข้มๆอ่ะเราไล่ขึ้นมา แล้วแบบข้างๆอ่ะเขามีการเล่นสีในส่วนของขอบอยู่แล้วเนาะตรงวัสดุเน้นการกระแทกของเขานะครับ ถ้าอยากได้เคสที่แบบสีสันโดดเด่นมาช่วยแต่งกับแกไฟอ่ะตัว Prodigy ตัว Safety Flow เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ การกระแทกเลเวลสอง เดี๋ยวมาดูเคสยอดนิยมตัวหนึ่งนะครับ JTLegend Hybrid Cushion นะครับ สาวกแบรนด์นี้เยอะนะครับ จริงๆอ่ะปกติคนใช้รุ่นเนี่ยจะชอบซื้อแบบใสไป แต่ถ้าคุณใช้แกไฟนะ ผมเชียร์ซื้อแบบขอบดำไปนะครับ ใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะรู้เหตุผล นี่นะครับ คือตะเกียบเรามีให้ดูหลายตัวแล้ว พอมันเป็นขอบใสมันจะค่อนข้าง drop เราทำขอบดำไปเลย ให้มันแบบตัดขอบขึ้นมาแล้วนี่ feeling แบบมันจะได้อารมณ์แกไฟค่อนข้างเยอะนะครับ และเป็นเคสใสที่คุณภาพดีแล้วก็สวยด้วย ถ้าแบบเลือกเป็นขอบสีดำนะครับ กันกระแทกเลเวลหนึ่งครับตัวนี้สำหรับสาย budget นะครับ ปกติจะมองในเรื่องของ Ringke Fusion นะครับ เป็นตัวที่เน้นความคุ้มแล้วแหละ ในราคาของมันเนี่ยถือว่างานที่ได้ถือว่าดีนะครับ ซึ่งจริงๆแนะนำเหมือนกันนะ ให้เน้นแบบตัวที่เป็นขอบสีโทนดำนะครับ มันจะรับกันค่อนข้างสวยกว่าตัวใส ใช่ไหมล่ะ ผมว่าหลายคนจะเห็นด้วยกับที่ผมบอก คือขอบมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยโทนสีมันจะแบบ match เป็นโทนเดียวกัน มันจะได้ไม่ดูเป็นแบบสีแบบ drop ๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ และตรงเนี้ยโทนตรงข้างหลังมันจะพอใส่ได้อยู่แล้ว สีมันจะลดลงแต่มันคุมโทนเทานะครับ ตัวนี้กันกระแทกเลเวลหนึ่งนะครับ เคสใส budget Ringke Fusion สำหรับคนที่ไม่เน้นกันกระแทกอยากเน้นบางและเบานะครับ เป็น Ringke Air Ringke Air ตัวโทนดำของเขาจะเป็นดำทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู คนละ feel นะ มันจะคนละ feel นึกออกปะตัวนี้มันจะแบบดำๆเงาๆนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใส่ได้นะครับ ได้ feeling ที่แบบ match กับสี Graphite ค่อนข้างดีนะครับ และจริงๆอ่ะแบบโทนแบบเรียบๆอย่างเงี้ยหลายคนน่าจะมองหาอยู่แล้ว เนื่องจากว่าคนซื้อ Graphite น่าจะอยากได้โทนอะไรที่แบบดูเรียบนิดนึง แต่แบบดูสวยและหรูนะครับ ลองดูเคสใสที่แบบโทนที่เป็นสีดำๆมันจะจับคู่กับสีเครื่องได้ค่อนข้างดีครับ ตัวเนี้ยเน้นที่ความบางความเบาไม่เน้นการกระแทกครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวเน้นกันกระแทกครับตัวนี้เราไม่ค่อยแนะนำไปที่สีทอง หรือว่าจะเป็นสี Sierra Blue เนาะเพราะโทนมันตัดค่อนข้างเข้ม แต่ถ้าเป็น Graphite จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ พอ look โดยพื้นฐานของ Ringke Fusion Next อ่ะมันจะเป็น look สปอร์ตแบบดุกันดั้ม feeling อะไรประมาณนั้นแบบตัดขอบแบบเฮ้ยแบบดุดันนิดนึง การรับกับสีโทนเข้มมันสวยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะดูดีนะครับ สังเกตว่าแบบขอบดำมันจะ feeling เหมือนที่ UAG เขาเล่นอ่ะพอมันเป็นขอบดำๆมันจะรับกับสีเครื่องสวย ตัวนี้ที่ร้านสี่สองห้าให้กันกระแทกเลเวลสองนะครับ ถือว่าป้องกันดีขึ้นมาของตัวซีรีส์ของ Ringke ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเคสของตัว iPhone สิบสาม Pro Graphite นะครับ เอาจริงๆคือแบบโทนดำเนี่ยผมว่าเข้านะครับ อันนั้นเคสที่แบบโทนที่มันเป็นดำๆหรือแบบใสดำอย่างเงี้ยมันน่าตอบโจทย์กับธีมที่คุณแบบอยากได้มาจากตัว Graphite ได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งจริงๆเคสที่เราได้ดูในแบบรีวิวเนี่ยจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งจากร้าน สี่สองห้า ของเรานะครับ เพราะจริงๆอ่ะเคสของ iPhone สิบสาม เรามีมากกว่า สามร้อย แบบเลยครับผม คือเยอะมาก แล้วก็อาจจะไม่ต้องอิงแค่แบบที่เราแนะนำก็ได้ ลองไปเลือกแบบที่ตัวเองชอบในเว็บไซต์ของเราได้อีกทีหนึ่งนะครับผม และยังไงผมขอฝากนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้กับทาง สี่สองห้า ด้วยนะครับผม หลังจากเนี้ยเดี๋ยวเรามีรีวิว Drop Test นะครับ เราจะมีรีวิวในส่วนของกระจกกันเลนส์กล้อง หรือว่าฟิล์มกระจกกันรอยอีกด้วยนะครับ มีคน request มาเยอะ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ test กันแบบเน้นๆเหมือนเคยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เคสกันกระแทกสวยๆ ดีๆสำหรับ iPhone สิบสาม นะครับ เชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ มีอะไรแตกไหมเนี่ยโคตรแรงเลย <laughs> แรงมันโยนแค่นี้มันแรงขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ยจ้า สบายจ้า <laughs>